ก่อนหน้านี้ของเราเจอปัญหาอะไรไหมคะมะเขือ
มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับทีแรกดอกไม่ออกสมบูรณ์แต่ต้นแต่ดอกไม่ออกไงพอฉีดยาเนี้ยไปอะดีขึ้นอะดอกออกเยอะจัดเลยอะดอกติดดีมากเลยใบอะมันสวยดอกออกเยอะแล้วมีเก็บตลอดเลยเนี่ยตอนนี้ยอดเดินจัดเลยแต่พอยอดเดินแล้วดอกก็ออกเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยหลุดด้วยธรรมดาเพราะว่ามันไม่เหนียวขนาดนี้นี่ก็กี่ลูกแล้วพี่ก็ดูนี่7 ลูกแล้วเนี่ย
7 ลูก
ใช่
หลังฉีด B-organic ไปกี่วันที่เราเริ่มเห็นว่ามันแทงยอดขึ้นมาใหม่
ประมาณ2 วัน 3 วันนะครับ
ก่อนหน้านี้เก็บกี่วันครั้งนะคะ
3 วันเก็บที3 วันก็เก็บได้ประมาณ200 กว่าโล
แล้วทุกวันนี้
วันเว้นวันได้400 กว่าโลครับดีจริงตัวเนี้ยดูพี่ดูดูกีบสวยดูลูกความใสของลูก
ลูกมันสวยมากเลย
ใช่ครับ
มันสวยแบบนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับคุ้มค่ามากลองใช้ดูครับ
สวัสดีค่ะพบกับอ้อม B-organic ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะเดินทางมาพบเกษตรกรที่ได้นำ B-organic Grow ขวดนี้นะคะมาฉีดกับแปลงมะเขือแปลงมะเขือแปลงนี้อายุ7 เดือนแล้วค่ะแต่ว่าต้นยังแข็งแรงสมบูรณ์การติดดอกออกผลยังได้เยอะอยู่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเทคนิคเคล็ดลับจากเจ้าของแปลงกันค่ะว่าทำยังไงมะเขือถึงได้เก็บได้ยาวนานขนาดนี้และได้ผลผลิตสวยๆแบบนี้ค่ะไปกันเลยค่ะก่อนหน้านี้ของเราเจอปัญหาอะไรไหมคะมะเขือ
มันก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับทีแรกดอกไม่ออกสมบูรณ์แต่ต้นแต่ดอกไม่ออกไงพอฉีดยาเนี้ยไปอะดีขึ้นอะดอกออกเยอะจัดเลยอะดอกติดดีมากเลยใบอะมันสวยดอกอะมันออกเยอะกว่าเดิมผลผลิตก็ขึ้นมาเยอะอะครับนี่ก็กี่ลูกแล้วพี่ก็ดูนี่7 ลูกแล้วเนี่ย
7 ลูก
ใช่เนี่ยกำลังแตกเนี่ย
นี่ คืออันนี้ยอดที่มันเกิดขึ้นมาใหม่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หลังฉีด B-organic ไปกี่วันที่เราเริ่มเห็นว่ามันแทงยอดขึ้นมาใหม่
ประมาณ2 วัน 3 วันนะครับ
เราดูได้จากตรงไหนคะพี่
เราต้องสังเกตเอาเราทำประจำเรามองรู้ไงถ้ามันไม่ได้ฮอร์โมนไม่ได้ปุ๋ยอ่ะมันไม่ค่อยเดินแต่พอได้ฮอร์โมนตัวนี้มาดีขึ้นเลยครับดอกออกเยอะแล้วมีเก็บตลอดเลยเนี่ยตอนนี้ยอดเดินจัดเลยแต่พอยอดเดินแล้วดอกก็ออกเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยหลุดด้วยธรรมดาเพราะว่ามันไม่เหนียวขนาดนี้
คือก่อนที่เรายังไม่ได้รู้จัก B-organic
ใช่ใช่
ดอกมันร่วงไวแต่พอมาฉีดแล้วรู้สึกว่า
ครับผม เพราะว่ามันเหนียวดอกไม่ร่วงอะครับ
นี่ขั้วดอกตรงนี้เหรอคะ
ครับผม
คือมันเหนียวแข็งแรงขึ้น
แล้วลูกติดเยอะขึ้น
ลักษณะต้นทรงพุ่มคือสวยมากเชื้อรามันชอบมีกับลูกมะเขือของเรามีเป็นบ้างไหมคะ
ใช่ ไม่มีครับ
อย่างที่เราเห็นคือไม่มีเลยก่อนหน้านี้เก็บกี่วันครั้งนะคะ
ไม่มี 3 วันเก็บที3 วันก็เก็บได้ประมาณ200 กว่าโล
แล้วทุกวันนี้
วันเว้นวันได้400 กว่าโลครับ
คือเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเป็นผลมาจากการใช้
ครับผม
B-organic เลยไหมคะ
ใช่ครับดีจริงตัวเนี้ย
ตัวอื่นเราใช้ไหม
มันก็ใช้แต่มันไม่เหมือนตัวนี้ไงตัวนี้ฉีดไปเรามองรู้เลยอ่ะ
ไม่เหมือนตัวนี้ คือเห็นผลเลยว่าแตกต่างกับตัวอื่นแน่นอน
ใช่ครับที่มัน
ปกติอย่างเราไปเห็นมะเขืออายุเยอะขนาดนี้คือมันต้องเริ่มมีไวรัสพวกใบเหลืองอยู่แล้ว
ใช่เริ่มหงิกเริ่มอะไรอะเนาะใช่
แต่อันนี้ใบมันยังดูสดใสอยู่เลย
ใช่สมบูรณ์ดูพี่ดูดิดู กลีบสวยดูลูกความใสของลูกขั้วเขียว ลูกขาว ลูกใสครับ
โอ้โห ลูกมันสวยมากเลย
ใช่ครับ
มันสวยแบบนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
หยิบลูกไหนขึ้นมาก็สมบูรณ์หมดเลยอันนี้ได้เกรดอะไรคะนี่ถ้าเห็นลูกอย่างนี้
ใช่ ถ้าอย่างนี้เบอร์สวยครับเนี่ย
คือได้ราคาดีเลย
ใช่
มะเขืออายุ7 เดือนขนาดนี้ ปกติมันเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ
ส่วนมากไม่ค่อยเป็นครับส่วนมากจะเอาแมลงไม่อยู่เลยแต่นี้เราได้ฮอร์โมนดีลูกก็สวยเพิ่มผลผลิตได้เยอะเลยเพิ่มครึ่งต่อครึ่งอะครับคุ้มค่ามากต้นก็สวยด้วยยอดเดินดอกออกดีขั้วเขียวครับแล้วแมลงไม่ค่อยกวนนะครับลองใช้ดูครับ
ค่ะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ที่กำลังปลูกมะเขืออยู่อยากได้ผลผลิตดีๆ แบบนี้นะคะ ลูกสวยๆ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดสามารถนำ B-organic Grow ไปฉีดกับพืชของท่านได้เลยค่ะ ใช้อัตราส่วน 5-10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วันนะคะ จะไปช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชทุกส่วนเลย ตั้งแต่ระบบรากลำต้นใบ การออกยอดการติดดอกทำให้ได้ผลผลิตดีๆ แบบนี้นั่นเองค่ะ ปลูกพืชด้วยใจต้องใช้ B-organic Grow ค่ะ